เอามาดูมาดูเรื่องเรื่องนี้กันหน่อย
อะไรฮะ
เรื่องเรื่องนี้วันสองวันก่อนเนี่ยมีโอ้โหคนแตกตื่นกันเยอะมาก
เรื่องเงินป่ะ
ไอ้เรื่องบัญชีม้าเรื่องอายัดบัญชีเนี่ยมันเดือดร้อนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเช็คก่อนผมโดนป่ะเนี่ย
เออ นะ ไปด้วยเลยเนี่ยนะครับแล้วกว่าจะทำเรื่องกว่าจะ
เช็คสดๆเลยนะครับคุณผู้ชม
เอาหลักฐานเอกสารคือคือบางคนเนี่ยอย่างสมมติแม่ค้าขายของออนไลน์เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
โอนเงินเข้าโอนเงินออกมันไม่มีใบรับเงินไง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใบรับเงินนะนะเออมันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมา ทีนี้ก็มีรายงานบอกว่าเดี๋ยววันนี้แบงก์ชาตินะครับธนาคารแห่งประเทศไทย เตรียมแถลงชี้แจงรายละเอียดการระงับธุรกรรมเส้นทางการเงิน
ครับ
เพื่อจำกัดความเสียหายจากบัญชีม้านะครับก็คาดว่าจะเนี่ยช่วงเวลานี้ถึงบ่ายสองเนี่ยนะครับเขาจะมีการแถลงข่าวที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
โดย นางดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินพร้อมด้วยนางสาวอรมนจันทพันธ์ผู้อำนวยการธปท.และนายสุปรีชาลิมปิกาญจนโกวิทผู้แทนจากสมาคมธนาคารไทยนะครับจะมาร่วมกันให้ข้อมูลเพราะว่าช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบจากการระงับบัญชีธนาคารชั่วคราวซึ่งเป็นไปตามมาตรการในการตรวจสอบและปิดกั้นบัญชีม้าของมิจฉาชีพเพื่อติดตามเส้นทางการเงิน
ครับ
และนำเงินจากการก่ออาชญากรรมออนไลน์ของมิจฉาชีพกลับคืนมาให้กับผู้เสียหายอันนี้เป็นไปตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สองปีหกแปดนะเขาบอกธนาคารมีหน้าที่ในการระงับการทำธุรกรรมทางการเงินชั่วคราวซึ่ง
อืม
ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสปอท.และธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายได้ยกระดับการจัดการบัญชีม้าโดยขยายขอบเขตการติดตามเส้นทางการเงินให้กว้างขึ้นเพื่อกักเงินที่โยงกับบัญชีม้าคืนผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดจึงทำให้การระงับบัญชีที่เกี่ยวข้องอาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากขึ้นนะอันนี้เบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับ ประชาชนที่สุจริตและได้รับผลกระทบจากกรณีอายัดบัญชีที่ว่านี้ ในช่วงที่ผ่านมานะครับสามารถติดต่อการ ยกเลิกการระงับโดยติดต่อไปที่ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ต่อ สอง ได้ตลอดเวลานะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยอันนี้มันก็หลายหน่วยงานนะทั้งกระทรวงดีอีทั้งตำรวจไซเบอร์แล้วก็ธนาคาร
อืม ครับ
นะครับ คือเห็นเขาบอกว่า คนที่โดนเนี่ยคือไอ้ไอ้พวกมิจฉาชีพมันใช้แบบนี้คุณพิรพัฒน์
ยังไงยังไง ยังไง
มันเอาบัญชีสมมติบัญชีของบริษัทคุณซึ่งอาจจะไปโพสต์เพื่อที่แบบ โอนเงินมาทางบัญชีนี้ซื้อของผมอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
มันก็เอาไปแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย โอนเข้ามา
อ่า
เล็กๆน้อยๆเพื่อเห็นว่าอ๋อคนนี้เขาก็เป็นคนบริสุทธิ์นี่นะเป็นทำมาหากินสุจริตค้าขายมีเครดิตอะไรต่างๆเหล่านี้
อ่าอ่า ครับครับ อืมอืม
นะ ให้โอนทักเคสสองเคส
อืมแล้วก็
นะ แล้วตอนหลังก็เอาเปลี่ยนบัญชีเอาบัญชีผมซึ่งเป็นมิจฉาชีพเป็นเป็นบัญชีม้าตัวจริงแทน มันเลยทำให้เวลาไปสืบสืบอ้าว
โอ้
คุณพิรพัฒน์คุณมีบัญชีของคนพวกนี้ด้วยนี่
เอาจริงป่ะตายละ
เออ
บัญชีผมมีอยู่สามล้านห้านะต้องโอนหน่อยนะ
เนี่ย มันก็เลยวุ่นวายกันไปหมดเลยบางคนขายทุเรียนขายอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาก็แบบก็ต้องไปหอบหลักฐานอะไรมาแล้วบางที
เลยครับอืม มันก็เสียเวลาชาวบ้านเขาเลยใช่ไหม
เออแล้วบางทีเจ้าหน้าที่ธนาคารแต่ละธนาคารดุลพินิจไม่เท่ากันอีก
อืม
การตัดสินใจไม่เหมือนกันอีก
ครับ
ที่ชาวบ้านเดือดร้อนกันตรึมเลย
นั่นสิโอ้โหสวงสวเดือดร้อนกันหมดเลยนะครับ
นะฮะอันนี้ก็ก็เดี๋ยวเรารอดูนะเขาจะมีมาตรการในการแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ
อ่าครับเนี่ยมีตัวอย่างร้านค้า ชื่อคุณสมหมายปานศรีเจ้าของร้านทุเรียนเต้าอ้วน เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่า เคยบอกลูกค้าไปแล้วว่ารับเงินสดแต่ลูกค้าปฏิเสธว่าไม่รับเพราะไม่มีเงินสดติดตัวทำให้ที่ร้านเนี่ยพลาด โอกาส ขายของเสียรายได้ไปมากก็เลยจำยอมต้องให้โอนเหมือนเดิม แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะเป็นบัญชีม้าแต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจในแต่ละวันมีลูกค้าโอนเงินผ่านบัญชีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสดเนี่ยน้อยมาก หากติดป้ายว่าไม่รับโอนจะกระทบมากกว่าเดิมเพราะลูกค้าจะไม่เข้าเลยค้าขายก็ยากอยู่แล้วช่วงนี้ขายยากแล้ว ยังมาเจอปัญหาแบบนี้เข้าไปอีกพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่รู้จะทำยังไง ยอมจำยอมรัฐบาลจะช่วยแก้ไขยังไงอยากให้เข้ามาแก้ไขโดยเร็วคิดว่าการแก้ไขปัญหาตอนนี้แก้ไม่ตรงจุดอยากให้แก้ไขใหม่ขายของเหนื่อยทั้งแรงกายและก็แรงทุนได้แต่รอรับสภาพ
อืม
หากวันหนึ่งที่ร้านโดนอายัดจะทำให้ร้านไปต่อไม่ได้เพราะไม่มีเงินซื้อของมาขายอาจจะต้องหยุด อีกคนหนึ่งนะครับเจ้าของร้าน เจ เอ อาหารทะเลขอนแก่น คุณประภัสสรศรีหาปันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีบอกว่าทางร้าน ยังไม่ได้ลดเอ่อยังไม่ได้งดรับเงินโอนแต่หากดูสถานการณ์รุนแรงมากกว่านี้เนี่ยอาจจะงดต้องรอดูการแก้ไขอีกทีหนึ่ง ถ้าหากว่างดรับตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ซื้อเพราะฉะนั้นจะกระทบอย่างมากลูกค้าไม่ได้เตรียมเงินสดมามีแค่ในบัญชีเท่านั้นและในพื้นที่ใกล้เคียงยังไม่มีตู้กดเงินร้านค้าเสี่ยงสูงเป็นอย่างมาก
อืม
ในขณะนี้ ลูกค้ามากหน้าไม่รู้ว่าเงินที่ได้มามาจากที่ไหนบ้างเส้นทางการเงินมายังไงแต่ทางร้านยังเลี่ยงจุดนี้ไม่ได้ถือว่าพ่อค้าแม่ค้าเสี่ยงสูงมากๆถ้าหากแจ้งลูกค้าว่ารับแต่เงินสดลูกค้าจะไม่อยากซื้อจะบอกปัดว่าไม่รับสินค้าแล้วและไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาจุดนี้อย่างไรให้เร็วที่สุดการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานต่างๆในตอนนี้เหมือนแก้ปัญหาที่ปลายเหตุซะมากกว่า
อืม
ถ้าหน่วยงานสามารถตรวจสอบได้ว่าบัญชีไหนคือบัญชีม้าทำไมไม่ไปอายัดบัญชีนั้นทำไมจะต้องมาอายัดบัญชีพ่อค้าแม่ค้าทำให้ได้รับผลกระทบเดือดร้อนเพราะคนทำมาหากินไม่รู้เรื่องด้วย ลูกค้าแต่ละคนคนไหนเป็นบัญชีม้าหรือว่ารับเงินมาจากบัญชีม้าอืมอันนี้น่าสนใจนะทำไมไม่ไปอายัดบัญชีม้าล่ะถ้าเกิดตรวจเจอ
อืม นะ
ไปอายัดคนอื่นเขาทำไม
แล้วก็เอาตรงๆเนี่ยนะเอ่อตำรวจไซเบอร์เองหรือกระทรวงดีอีเองเนี่ย
อืม
คุณลองเข้าไปในในเอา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 เพราะเอาเฉพาะแพลตฟอร์มเดียวก่อนนะใน Facebook เนี่ยนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าครับ
บ้านสีฟ้าเนี่ย จะเห็นว่ามีการชักชวนลงทุน นะ
อืมเยอะมาก
เอารูปเอารูปเจ้าสัวคนโน้นคนนี้บ้าง
ใช่
ผู้บริหารปตทบางทีก็เป็นรูปรูปจริงนะแต่เขาพูดเรื่องอื่นเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันทำเสียงได้หมดแล้ว
อ่า
หรือบางทีเนี่ยก็เป็นการสัมภาษณ์เสียงเขาจริงแต่มันตัดบางท่อนของเขามา
อ๋อ
นะแล้วก็บอกว่าเนี่ย พิรพัฒน์เสียพิรพัฒน์ชวนลงทุนนู่นนี่ผลตอบแทน
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นนะ
อืม
แล้ว ทำไมไม่ไปล่อซื้อทำไมไม่ไปจัดการไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไอ้นั่นแหละตัวต้นเหตุ
เออนี่แหละ เนี่ยเนี่ยผมผมจะอ่านให้ฟังนะพอดีเนี่ยเพจนี้เขาอธิบายดีนะ
ครับ
เขาบอกว่าคือมีมีผู้ประกอบการแจ้งมาหลายคนว่าบัญชีบริษัทเขาเนี่ยจู่ๆก็ถูกอายัดทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ปรากฏว่าพอไปแจ้งตำรวจสืบสวนกันก็เจอว่ามิจฉาชีพที่เป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แนวแนวชวนลงทุน
อืม
ชวนทำภารกิจมันแอบเอาบัญชีของบริษัทเหล่านี้ไปใช้ในรอบแรก คือเอาไปสมอ้างว่าเนี่ยฉันมีตัวตนจริงๆเป็นบริษัทนะไม่เชื่อลองโอนเข้ามาดูสินะ พอเสร็จแล้วปุ๊บพอโอนไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ให้เหยื่อโอนเข้าไปนิดหน่อยร้อยสองร้อยพอเหยื่อเห็นว่าเออเป็นบัญชีนิติบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือนะก็เลยหลงเชื่อร่วมทำธุรกรรมกับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่า พอหลงเชื่อปุ๊บมันจะเปลี่ยนบัญชีเป็นอีกบัญชีหนึ่งอันนี้เป็นบัญชีม้าของจริงแล้ว
อืม
นะ ให้เหยื่อโอนเข้ามาในรอบที่สอง ซึ่งก็มีทั้งบัญชีนิติบุคคลบัญชีบุคคลทั่วไปพอเหยื่อรู้ว่าตัวเองโดนหลอกก็ไปแจ้งความ พอไปแจ้งความปุ๊บเนี่ย มันก็มี list บัญชีเหล่านั้นว่าโอเค โอนไปบัญชีอะไรบ้างหนึ่งสอง
อ่าอ่า
สาม สี่ไอ้บัญชีที่หนึ่งนะเป็นบัญชีของบริษัทที่เขาค้าขาย
อ่าอ่า
ปกติบริ
ครับ
สุจริต
คนธรรมดาคนธรรมดาอืมอืม
คนธรรมดาที่สุจริตนะ
อ่า
แต่พอสอง สาม สี่เนี่ยเป็นบัญชีม้าแต่ไอ้บัญชีที่หนึ่งมันโดนอายัดไปด้วยไง
อ๋อ มันก็เลยโดนหมดเลย
อ่าทีนี้กว่าจะ เลิกอายัดเนี่ย
<laughs> ครับ
โอ้บางที่ผมอ่านดูนะผมเข้าไปดู พวกเป็นอาทิตย์ยังไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
แล้วคงคิดดูถ้าผู้ค้ารายย่อยเนี่ยถอนเงินจากธนาคารไม่ได้เป็นอาทิตย์เนี่ย
ตายสิครับ
จะเหลืออะไรนะอันนี้คือความปั่นป่วนนะเดี๋ยวรอดูว่าทางราชการเขาจะมีวิธีการแก้ยังไงบ้างนะฮะ
รอแถลงแบงค์ชาติด้วยนะครับรอแบงค์ชาติแถลงด้วยจะเอายังไงจะได้ชัดเจนมากขึ้นแต่ตอนนี้ก็จริงๆถ้าเกิดใช้เงินสดได้ก็ใช้ไปก่อนแล้วกันผู้ชมครับเพื่อความสบายใจแต่ผมเกรงอย่างนี้ไงพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนมันจะไปเอาเงินสดออกจากธนาคารจนหมดอ่ะ
เออ อืม ครับ ใช่มันมันจะเป็นเป็นแพนิคอ่ะเออ
ใช่ไหม เอ่อต่างคนต่างก็กลัวไงไม่เอาละอันนี้เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเอาเงินสดเลยสมมติผมมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดล้านเนี่ยนะครับผมก็ไปถอนเงินสดออกมาหมดเลย
อืม
เพราะผมไม่มั่นใจดีที่ผมไม่มีนะโหไม่งั้นเนี่ยยุ่งเลยนะครับเนี่ย
เออ
อ่าค่อยชั่วหน่อยนะครับ
เมื่อวานผมจะไปถอนเงินธนาคารสามล้าน
สามล้าน
เออธนาคารไม่ให้ถอนอ่ะ
ทำไม
มันไม่มีเงินคุณมีแค่ห้าร้อยวะ
ไม่มีในบัญชี
<laughs> ว่ามีห้าร้อยมาถอนอะไรสามล้านคุณปรเมศ
<laughs> คุณจะอะไรนักหนาเนี่ยใช่ไหม
เออนะ